สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับ วันนี้นะครับมาต้มแซ่บนะครับปลาหมึกนะครับเห็นไหมครับพี่น้อง ต้องต้มหม้อไว้แล้วครับข้างหม้อไว้แล้ว นะครับเดี๋ยวยังไงผมอัปเดตให้เบิ้ง นะครับจะได้มาเบิ้งกันนะครับ ต้มแซ่บอันนี้ย่าง นะครับ เดี๋ยวจากเมื่อคืนนี้นะครับ โอเคครับ ของเขาเตรียมไว้นะครับกระเทียม นะครับใส่ลงหม้อนะครับ กระเทียม หัวหอมนะครับใส่มัน มีกลิ่นหอมครับในหม้อเขาใส่ รสดีใส่เกลือไปแล้วนะครับวันนี้เขามาใส่ตะไคร้ นะครับนี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ตอนที่เอาปลาหมึกลงเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ หม้อใกล้สิเดือดแล้วครับเดี๋ยวเขามาเอา ปลาหมึกลงจักหน่อยนะครับจะเบิ่งกันครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับอ่ะหม้อเดือดแล้วครับพี่น้องเอาปลาหมึกลงเลยนะครับ อืม แจมนะครับ อืม เราบ่บ่ต้องคนมันนะครับเดี๋ยวมันสิข้าว นะครับบ่ต้องคนนะครับซ้ำนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งขามเปียกนะครับใส่จักหน่อยนะครับเดี๋ยวในผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อืมกำลังฟดครับพี่น้อง กำลังเดือด นะครับ เดี๋ยวหลานชายสิมาซีมนะครับ
โอ้เบิ่งสุดไปเนี่ย
อ๋อหลานชายสิซีมเบิ่งนะครับ
โอ้โห
ลีลาเนาะซีมกันเลย
หาตอนมาเห็นละ
นอนนะก็ตื่นนะครับ งานหนัก ซีมน้ำน้ำเนี้ยไปจังไหนจางเข้ม
จางปะ
ใช้น้ำปลาไหม โอเคครับว่าจางว่าสั้น นะครับ ใส่ น้ำปลาเข้าไปอีก ต้มแซ่บปลาหมึกนะครับ กุ๊กด้วยนะพี่น้องร้านไส้เป็นกุ๊กนะครับแต่บ่มาเฮ็ดให้กินจักเทื่อ ครับ
นอนละ
เอาสีมึงไหมบัดเนี่ย
เวลานอนปะเนี่ย
เวลานอนแล้วนะ มาพี่น้องไม่กินน้ำกันนะครับต้มแซ่บปลาหมึกนะครับ เป็นยังไงบ้างเนี่ยฮ้อน ฮ้อนแต่ขนาดเป่าได้พี่น้องยังลวกลิ้นอยู่
ไงบ้าง
แบบแล้วอ่านะครับเดี๋ยวตักไปกินน้ำกันนะครับมาพี่น้องมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตตักก่อนพี่น้องจังเลยเบิ่งกันอยู่ในถ้วยนะครับจะเป็นยังไงนะครับ
น้ำ
นะครับกับข้าวยำมื้อเช้านะครับ
เดี๋ยวขังไว้นี่เบิ่นเว้าเนี่ย
อันนี้ต้มปลาหมึก
นี่เข่าวะ
ย่างปลาน้ำจิ้มผัก
บ่เข่าอย่าเว้าดัว
มาพี่น้องมากินน้ำกันนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ